วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดน่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดป่านันทบุรี ญาณสังวราราม ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ภายใต้ชื่อกิจกรรม ปรับปลูก ปัน วันแรงงานสร้างสุข ปลุกพลังจิตอาสา โดยมีนายชนรงค์วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์แต่สิ่ง
ผู้ร่วมงานประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนนายจ้างและลูกจ้าง
ดๆ ประสานประโยชน์ทุกฝ่ายเราไม่โรย
มีการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรและการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ภายในบริเวณวัด
เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีอีกทั้งการทำงาน safety มาก่อนใคร กรมสวัสดิการและ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์
เน้นความเป็นธรรมโปร่งใสเครือข่ายต้องมี
หรือในโอกาสที่เหมาะสมตวยนะเจ้า
สุจริตใจไม่เลือกปฏิบัติทุกกรณี ผลประโยชน์เราไม่มี เราทำงานกันด้วยใจ ใช้หลักสุจริตใจ เข้าแก้ไขปัญหา ช่วยสังคมแรงงาน